สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะสอนคณิตศาสตร์ ม หนึ่ง เทอมหนึ่ง บทที่สอง เรื่องเลขยกกำลังนะคะ รูปแบบของเลขยกกำลังก็จะเป็น ถ้าเป็น อย่างนี้เขาก็จะเรียกว่า a ยกกำลัง n นะคะ เราก็ลองยกตัวอย่างเป็นตัวเลขดูนะคะ จะได้มองง่ายขึ้นนะคะ อย่างเช่น สอง ยกกำลังสี่ ก็จะเท่ากับ สอง คูณกันสี่ครั้งนะคะ สอง คูณสอง คูณ สอง คูณ สอง หรือว่าถ้าเป็น ลบสาม ยกกำลังสาม ก็จะเป็น ลบสาม คูณ ลบสาม คูณ ลบสามนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลบสาม ยกกำลังสาม ก็จะหมายความว่า ลบ แล้วก็ในวงเล็บ สาม คูณ สาม คูณ สาม นะคะ ตัวอย่าง ค่ะ ต่อไปกฎของเลขยกกำลัง มีดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n ก็จะเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณบวก n นะคะ ค่ะ ลองเขียนใส่เป็นตัวเลขนะคะ สอง ยกกำลังสาม คูณกับ สอง ยกกำลังห้านะคะ ก็จะเท่ากับ สอง ยกกำลังสาม บวกห้า ก็จะเท่ากับ สอง ยกกำลังแปดนะคะ หรือว่า อืม เลขสามบ้างแล้วกันนะคะ สาม ยกกำลัง สอง สาม ยกกำลังสี่ ก็จะเท่ากับ สาม ยกกำลังสอง บวกสี่ ก็จะเท่ากับ สาม ยกกำลังหกนะคะ ต่อไปมาดู กฎข้อที่สองนะคะ a ยกกำลัง m หาร a ยกกำลัง m จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ห้า ยกกำลัง เจ็ด หารด้วย ห้า ยกกำลัง สาม ก็จะเท่ากับ ห้า ยกกำลัง เจ็ด ลบ สาม เท่ากับ ห้า ยกกำลัง สี่ นะคะ อันนี้ สูตรกฎข้อที่สาม a ยกกำลัง m ในวงเล็บ a ยกกำลัง m นะคะ แล้วก็ยกกำลัง n อีกทีหนึ่งนะคะ จะเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ สาม ยกกำลัง ห้า แล้วก็ยกกำลังสองอีกทีหนึ่งนะคะ จะมีค่าเท่ากับ สาม ยกกำลัง ห้า คูณ สอง ก็จะเท่ากับ สาม ยกกำลัง สิบ นะคะ ต่อไป กฎข้อที่สี่ ในวงเล็บ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง m ก็จะกระจายเข้าไปเอา m ยกกำลังกระจายเข้าไปเป็น a ยกกำลัง m คูณกับ b ยกกำลัง m นะคะ เป็น ในวงเล็บ สาม คูณ ห้า ยกกำลัง สาม ก็จะเท่ากับ สาม ยกกำลัง สาม คูณกับ ห้า ยกกำลัง สาม นะคะ ต่อไป ในวงเล็บ a หาร b ทั้งหมดยกกำลัง m จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง m หาร b ยกกำลัง m นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สอง หาร ห้า ยกกำลัง สาม จะเท่ากับ สอง กำลัง สาม หาร ห้า ยกกำลัง สาม นะคะ อันนี้ a ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนะคะ หมายความว่าอะไรยกกำลังศูนย์ก็คือจะเป็นหนึ่งนะคะ แต่ว่า a ห้ามเป็นศูนย์นะคะ ก็คือยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างว่า a เป็นสาม ยกกำลังศูนย์ก็จะเท่ากับหนึ่งนะคะ หรือว่า a เป็นลบสาม ในวงเล็บยกกำลังศูนย์ก็จะเท่ากับหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด a เป็นศูนย์ยกกำลังศูนย์นี่เขาถือว่าไม่มีความหมายนะคะ ต่อไป a ยกกำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สอง ยกกำลังลบเจ็ด ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองกำลังเจ็ดนะคะ หรือว่าถ้าสามลบกำลังลบสามก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสามยกกำลังสามนะคะ กฎข้อสุดท้ายนะคะ a ยกกำลัง m ส่วน n จะเท่ากับ square root ของ a ยกกำลัง m รากที่ n นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ a เป็นสาม สาม ยกกำลังเจ็ดส่วนสอง ก็จะเท่ากับ square root a เป็นสาม m เป็นเจ็ด ยกกำลังสอง ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเลขสอง แต่เขาจะไม่เขียนกันนะคะ ถ้าเป็น square root สอง เขาจะเขียนแค่นี้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นสามยกกำลังเจ็ดส่วนสาม ก็จะเท่ากับ square เป็นสามยกกำลังเจ็ด root สามนะคะ เขาจะเขียนกันอย่างนี้นะคะ อันนี้ อันนี้เขาจะไม่นิยมเขียนกันนะคะ เขาจะเขียนเป็นรูปแบบนี้มากกว่านะคะ